สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำที่ 18 มีนาคม 2564 หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เดอะบรอยเชื่อแนวรับของทีมสมควรได้รับเครดิตหลังพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมา โดยเควินเดอะบรอยจอมทัพคนเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาเปิดเผยว่าแนวรับของทีมสมควรได้รับเครดิตหลังพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมา และจากผลงานของเกมรับทำให้พวกแนวรุกของทีมเล่นได้ง่ายขึ้น และไม่ต้องกังวลกับเกมรับของทีมมากนัก มันง่ายสำหรับผู้เล่นตัวรุกของทีมนะ เมื่อเราไม่เสียประตู ผมคิดว่ามันสำคัญเสมอ เมื่อแนวรับของคุณมั่นคง และมันทำให้ทั้งทีมเกิดความมั่นใจขึ้นมา มันยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเอเดอร์สันและกองหลัง พวกเขาพยายามที่จะไม่เสียประตู และผมคิดว่าทั้งกองกลางและกองหน้า ก็พยายามจะอยู่ในตำแหน่งที่จะช่วยเกมรับได้เมื่อมีโอกาส และนอกจากนี้เดอะบรอยยังยืนยันอีกด้วยว่า ไม่ว่ากองหน้าอาชีพของทีมจะอยู่ในสนามหรือไม่ แต่ละคนที่ลงมาเล่นแทนต้องตระหนักถึงสิ่งที่จะถูกคาดหวังเอาไว้ด้วย ผมคิดว่าพวกเราพยายามที่จะเคลื่อนที่กันในกรอบเขตโทษ เมื่อเราบุกมาถึงแดนหน้า โดยผู้เล่นที่แตกต่างกัน และบริเวณที่แตกต่างกัน บางครั้งมันเป็นเรื่องยากที่ต้องมาเล่นกองหน้า แต่เมื่อกาเบรียลเจซุสหรือกุนอาเกโรลงมาเล่น พวกเขาดูจะคุ้นเคยมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าใครที่ลงสนามมาเล่นกองหน้า พวกเราต่างทำหน้าที่เดียวกัน นั่นคือต้องทำประตูให้ได้ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ เผยเรือไม่เคยใกล้เคียงคว้าตัวมานูเอลโลคาเทลลี่กองกลางตัวเก่งของซาซูโลเลย โดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนออกมาเปิดเผยผ่าน Channel Podcast ของตัวเองว่าทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยใกล้เคียงเลยกับการเซ็นสัญญาคว้าตัวมานูเอล โลคาเทลลี่กองกลางชาวอิตาเลียนของซาซูโอโลทีมแกร่งจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยโรมาโนเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแค่ติดตามและส่งแมวมองไปดูฟอร์มของผู้เล่นเท่านั้น ส่วนทีมที่สนใจคว้าดาวเตะวัย 23 ปีไปร่วมทีมจริงๆนั้น ก็คือทีมมาลายูเวนตุสเพื่อร่วมลีกของซาซูโอโลนั่นเอง สำหรับโลคาเทลลี่ตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังทำผลงานให้กับซาซูโอโลได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ซึ่งเขาลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 29 นัดทำได้ 3 ประตู และถึงแม้ว่าตอนนี้ทีมเรือใบสีฟ้าจะยังคงไม่ใกล้เคียงกับการคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้ไปร่วมทัพ แต่ในอนาคตทีมเรือใบสีฟ้ามีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอทาบทามโลคาเทลลี่ไปร่วมทีมก็เป็นได้ เนื่องจากทีมเรือใบสีฟ้า กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโลคาเทลลี่อย่างใกล้ชิด รวมถึงส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นของเขา เช่นเดียวกับกองกลางรายอื่นๆ ที่ทีมเรือใบสีฟ้ากำลังให้ความสนใจ เพื่อที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาแทนที่ของแฟร์นันดินโญ่กองกลางกัปตันทีมคนปัจจุบัน ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับทีมเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ ฮอดเดิลชมคันเซโลสกิลจ่ายบอลแม่นยำไม่ต่างจากเดอบรอยน์ โดยเกล็นฮอดเดิลอดีตดาวเตะชื่อดังทีมชาติอังกฤษ ออกมาเปิดเผยผ่านรายการพอดแคสต์ของตัวเองว่า เขาชื่นชมเจ้าคันเซโลฟูลแบ็กตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความสามารถที่เขาทำได้เมื่อถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง สกิลการเล่นบอลที่น่าเหลือเชื่อ และเรื่องของการจ่ายบอลที่ไม่เป็นรองเควินเดอบรอยน์เลย คันเซโลเป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลดีเอามากๆ โดยเฉพาะเมื่อเขาเติมขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งของทีม เขาสามารถจ่ายบอลได้เหมือนกับที่เควินเดอบรอยน์ทำเลยทีเดียว เทคนิคของเขา วิสัยทัศน์และทักษะการเล่นของเขา มันทำให้เขาไม่ใช่แค่ฟูลแบ็กที่ดีที่สุดในประเทศ แต่ยังเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดอีกคนเช่นเดียวกัน และเขาคือนักฟุตบอลจริงๆ และคุณสามารถเข้าใจได้ว่าทำไมผมถึงชื่นชมเขามากนัก คันเซโลสามารถสร้างความแตกต่างให้กับบริเวณมิดฟิลด์ของทีมเรือใบสีฟ้าได้เลยนะ การถูกเปรียบเทียบกับเควินเดอบรอยน์นั้นเป็นเรื่องที่ไม่เกินจริงไปเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจ่ายบอล และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2564 หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ